อาจจะเพี้ยนเป็นสอเสือ ซึ่งมันจะแปลว่าเสียง พอแปลเป็นจีนก็จะเท่ากับว่าเป็นกวนอิม
เหมือนแบบผ่านประตูเข้าไปแล้วนะครับเป็นวิหารแรกเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับหรือพระอวโลกิเตศวรพันมือนะครับที่สามารถจะช่วยทุกคนในโลกได้เรียกว่าไม่จำกัด
ปกติมนุษย์ก็ต้องการที่พึ่งแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าวิธีที่จะได้บุญมากที่สุด แล้วก็ได้ธรรมะจากท่านมากที่สุด ก็คือเราขอให้ท่านคุ้มครองอย่างไร ก็ขอให้เราเนี่ยลองคุ้มครองผู้อื่นในแบบนั้นบ้าง สวัสดีครับ วัดจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างเป็นวัดแบบมหายาน แล้วก็ภายในวัดเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ พระโพธิสัตว์อีกหลายพระองค์ หลายท่านเนี่ยที่ไม่คุ้นชินกับมหายานพอเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าจะวางจิตใจยังไงดี รายการตอนนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดเป่าหัวในคุนหมิง เป็นวัดที่อันซีนนะ คนทั่วไปยังไม่ค่อยได้ไป มีวิหารใหญ่ก็คือพระสักยมุนี แล้วก็มีวิหารทางด้านหน้าก็คือวิหารของพระอมิตภะ อันนี้เป็นภาพทางด้านหน้านะครับ เข้าไปในถนนซอย แล้วก็ต้องจอดรถเดินเข้ามาสักนิดนึง ก็จะเป็นประตูทางด้านหน้า ถัดเข้าไปเนี่ยจะเจอวิหารของเจ้าแม่กวนอิม มีองค์เจ้าแม่กวนอิมหรือว่าองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ อยู่ทางด้านหน้า ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เดินไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นวิหารของพระอมิตภะ ถัดเข้าไปข้างในวัดเลยเนี่ยจะเป็นวิหารใหญ่ เป็นวิหารของพระศากยมุนี วัดจีนเนี่ยเขาจะวางผังด้วยการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆนะครับ คือเขาต้องการที่จะกั้นพื้นที่ให้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน เวลาที่เราเปลี่ยนจากส่วนด้านหน้าเข้าไปส่วนทางด้านกลาง ส่วนด้านกลางเข้าไปส่วนทางด้านในเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งเข้าไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง แล้วก็ความรู้สึกภายในของเรามันจะสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม เขาก็อยากให้พื้นที่ภายในวัดมันเป็นที่สงบ มีกำแพงปิดล้อมทั้ง4ด้านนะครับ บางแห่งเนี่ยจะถือว่าเป็นพุทธเกษตรจำลองด้วยซ้ำ พอพื้นที่มันสงบสัปปายะเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกภายในที่สงบสัปปายะไปด้วย อาจารย์เอ อาจารย์ฉัตรินนะครับ เล่าถึงความหมายของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระโพธิสัตว์พระองค์ต่างๆ ที่อยู่ในวัดจีนมหายาน
ในวัดนี้ดูจะเป็นวัดที่เขาให้ความสำคัญกับพระโพธิสัตว์นะครับเหมือนแบบผ่านประตูเข้าไปแล้วนะครับเป็นวิหารแรกเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับหรือพระอวโลกิเตศวรพันมือนะครับที่สามารถจะช่วยทุกคนในโลกได้เรียกว่าไม่จำกัด เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตากรุณา แล้วนี้ถ้าเกิดว่าเราวนไปด้านหลังเนี่ยที่มีรูปพระโพธิสัตว์มัญชุศรีที่ทรงสิงห์นะฮะก็เป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา ก็เป็นคู่กันระหว่างเมตตากับปัญญา นะก็ต้องมีเมตตาด้วยมีปัญญาด้วยจึงสามารถที่จะหลุดพ้นสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อันข้างในถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าวิหารเนี่ยเหมือนจะเป็นวิหารหลักของคอมเพล็กซ์ถ้าไม่นับว่าต้องเดินทะลุไปด้านหลังที่จะมีวิหารใหญ่อีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะสร้างไม่ได้พร้อมกัน จะสังเกตว่าเนี้ยตรงกลางเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าอมิตภะผู้เป็นใหญ่ ในพุทธเกษตรทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์ขนาดอยู่สองข้าง องค์หนึ่งก็คือพระอวโลกิเตศวรก็คือองค์เดียวกันกับที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมืออยู่ด้านหน้านะครับแต่อันนี้ก็แสดงภาคเป็นพระโพธิสัตว์ในภาคบุรุษก็คือเหมือนกับที่ประเทศอินเดียเหมือนกับปกตินะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์สถามปราบที่เป็นตัวแทนของปัญญา นับว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นตัวแทนปัญญารุ่นแรกๆในพุทธศาสนามหายานนะครับ
เข้าไปข้างในครับจะมีพระตถาคต3องค์ครับ
ใช่ฮะองค์ตรงกลางก็คือพระสักยมุนีพระเจ้าของเราอยู่แล้วก็วรกายสีทอง แล้วก็ทางด้านขวามือของเราซ้ายมือของท่านเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาพระพุทธเจ้าแห่งยา อีกองค์นะครับคือพระพุทธเจ้าอมิตภะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในชั้นทยานิพุทธประทับอยู่บนดินแดนพุทธเกษตรเบื้องบนอันนี้ก็จะเป็นเซตที่เรามักจะพบเวลาเข้าไปในวัดจีน
ในช่วงเดือนมีนานะครับอาจารย์เอจะมีทริปไปอินเดียนะครับ รายการตามนี้เลย แล้วก็แวะไปที่ถ้ำอจันตาแล้วก็ถ้ำเอโอลาด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนานะครับ ทั้งเถรวาทแล้วก็มหายาน หากสนใจนะครับก็เดินทางไปร่วมทริปกับอาจารย์เอได้ เล่าบริบทของพุทธมหายานก่อนนะครับ คือพุทธมหายานเนี่ยเป็นการปรับตัวของพุทธเถรวาทนั่นแหละให้เข้ากับโจทย์ของสังคม ซึ่งโจทย์ของสังคมเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากนะครับที่นับถือฮินดูแล้วก็ฮินดูเนี่ยเขาอธิบายถึงการก่อเกิดจักรวาลแล้วก็สามารถร้องขอต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ มหายานเป็นการปรับตัวในแง่ที่ว่า อธิบายความต่างๆแล้วก็ดึงให้เข้ากับพุทธศาสนาแล้วก็การปล่อยวาง เอาเรื่องการเกิดจักรวาลก่อน ในขณะที่จักรวาลมีการก่อเกิดเนี่ย ในมหายานจะอธิบายว่ามีเหมือนกับแสงสว่างแห่งพุทธะนะครับ ที่ก่อกำเนิดแล้วก็สว่างกระจายไปทั่วเมื่อตอนที่เกิดจักรวาล แสงแห่งพุทธะเนี่ยจะมีอยู่ในทุกสรรพชีวิต เหมือนกับซ่อนอยู่ภายใน แล้วก็แสงแห่งพุทธะเนี่ยเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดพระธยานิพุทธะ แล้วก็พระธยานิพุทธะที่ประจำอยู่บนสวรรค์หรือว่าพุทธเกษตรในแต่ละทิศนะครับเหนือใต้ออกตกแล้วก็ทิศตรงกลางเนี่ย ก็เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดพระพุทธเจ้าที่ปรากฏกายเป็นมนุษย์ คราวนี้มนุษย์ทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับสรรพสัตว์นะครับก็มีภาวะที่เป็นพุทธะเนี่ยซ่อนอยู่ภายในเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ฉายแสงออกมา จะฉายแสงออกมาได้เนี่ยถ้าเราได้ฟังธรรม แล้วก็ถ้าเราได้เริ่มที่จะให้ผู้อื่นมีความเมตตากรุณา คุณผู้ชมลองนึกถึงแบบนี้ก็ได้ครับ เวลาที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย แล้วก็ทำให้ผู้อื่นมีความสุขเนี่ยถามว่าตัวเรามีความสุขไหม ก็ตอบว่ามีความสุขถูกไหมครับ มีความสุขเหมือนหรือต่างจากเวลาที่เราดูหนังฟังเพลง ก็อาจจะต่างถูกไหม คือดูหนังฟังเพลงเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์กิเลสไงซึ่งมันก็มีความสุขนั่นแหละแต่ว่าผมจะเรียกว่าเป็นสุขร้อน แต่ว่าพอเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขาได้มีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันผมขอเรียกว่าเป็นสุขเย็นก็แล้วกัน สุขเย็นแบบนี้มันเป็นประตูบานแรกที่จะเข้าสู่ แสงสว่างที่มันเป็นพุทธะภายในจะเรียกว่าเป็นสุขแบบสีน้ำเงินก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสุขเย็น แล้วก็ถ้าเราคุ้นชินหรือว่ามีสันดานคุ้นชินกับสุขเย็นบ่อยๆนะครับพอไปเปรียบเทียบกับสุขร้อนน่ะจะพบว่าสุขเย็นน่ะมีคุณภาพมากกว่าเยอะ ยิ่งไปเปรียบเทียบกับโทสะคือความโกรธเบียดเบียนสัตว์อื่นชีวิตอื่นและทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับจะยิ่งก็เห็นว่าเทียบกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น สุขเย็นเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานในการค่อยๆละเลิกสุขร้อนในที่สุดแล้วก็จะก่อให้เกิดศีลด้วย ศีลเนี่ยคือการตีกรอบนะครับว่าเราจะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพราะว่าการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยการเบียดเบียนชีวิตบ้างขโมยของบ้างหรือว่าการเมสุมิจฉาบ้าง มันก็จะก่อให้เราเนี่ยมีความเดือดร้อนคือมีความร้อนอกร้อนใจ ซึ่งเราจะเห็นเป็นโทษอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราคุ้นชินกับสุขเย็นแล้วมันจะเปรียบเทียบชัด พอเรามีศีลชัดซึ่งเป็นศีลจากการที่เราได้เห็นเองนะ มันก็จะนำไปสู่ท้ายที่สุดก็คือการเห็นความจริง การเห็นความจริงเนี่ยมันจะเกิดจากการปล่อยวางครับหรือว่าการถอดถอนความเห็นผิด คือเห็นว่าอันนี้เป็นของเราอันนี้เป็นตัวตนเราซึ่งการเห็นแบบนี้ยังไงมันก็ยังอยู่บนความดิ้นรนอยู่ดี ซึ่งการปล่อยวางความทุกข์หรือว่าถอดถอนความเห็นผิด ในกายในใจเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นคำสอนโดยตรงจากพระสักยมุนีองค์พระประธานที่เห็นอยู่ตรงกลางนี่แหละ แต่ถึงสมมติเรายังไม่มีโอกาสได้เข้าใจเรื่องการถอดถอนกายใจนะครับ ในชาตินี้ ก็จะมีโอกาสที่ได้ไปฟังธรรมต่อจากพระอมิตภะ ซึ่งเป็นองค์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา คือพระอมิตภะเนี่ย ท่านได้สร้างพุทธเกษตรก็คือดินแดนสุขาวดีเป็นดินแดนบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งจะพาให้ผู้คนที่สนใจในธรรมะหรือว่าพระโพธิสัตว์ก็ตามพอได้ไปฟังธรรมที่นั่นก็จะได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ส่วนองค์ขวามือของเราก็คือพระไภสัชยคุรุ ท่านมีปณิธาน12คือถ้า เอาเฉพาะข้อเด่นๆน่ะก็จะเรื่องช่วยให้เราได้มีกายสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ยากจนแต่ว่าพอขยับขึ้นไปอ่ะก็จะช่วยให้เราได้นับถือธรรมะเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยของใช้ได้รู้ตื่นจากความโง่เขลาแล้วก็ช่วยให้เราได้รู้แจ้ง เอาจริงๆก็เหมือนกับช่วยเติมสิ่งที่มันขาดพร่องอ่ะซึ่งทำให้เราไม่ได้เข้าถึงธรรมะนั่นเอง สำหรับคนทั่วไปที่ยังไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้มาก่อนนะครับผมก็จะบรรยายแบบง่ายสุดว่า3องค์นี้คือสุขกายสุขใจไปสวรรค์ แต่ว่าถ้าคนที่มีพื้นธรรมมาบ้างแล้วนะครับก็อยากจะปูพื้นพุทธศาสนาแบบมหายาน ว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีพุทธภาวะอยู่ภายในใจเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปรากฏออกมาชัด คือเรายังไม่ได้ไปขีดเส้นใต้ ทำให้ตัวเองมองไม่เห็น วิธีที่จะขีดเส้นใต้อย่างง่ายที่สุดก็คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่น พอเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจะเกิดภาวะที่เป็นความสุขซึ่งมันเป็นสุขเย็นพอเราไปเปรียบเทียบกับสุขร้อนหรือว่าความเดือดร้อนจากการไปเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าของเหล่านั้นมันเป็นโทษสุขเย็นเป็นคุณ แล้วพอเราเติมชีวิตของเราด้วยสุขเย็นมากเข้ามากเข้านะครับมันจะเป็นพลังให้เราเข้าใจความจริงว่าสรรพสิ่งต่างๆมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะกำกับได้ มันจะช่วยให้เราปล่อยวางครับแล้วพอเราปล่อยวางมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งพ้นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น พระสูตรในมหายานเนี่ยที่จริงมีเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าอ่านดีๆก็จะพบว่าหลายๆพระสูตรเนี่ยจะมีแก่นเหมือนกัน อยากจะยกตัวอย่างพระสูตรหนึ่งก็คือสัทธรรมบุญทริกสูตร เป็นพระสูตรที่มีข้อมูลอยู่ในวิกิพีเดียด้วยซ้ำนะครับทุกคนสามารถหาอ่านได้เลย พระพุทธองค์นะครับ ทรงเปิดเผยจุดมุ่งหมายสำคัญ ทำให้เรานะครับได้รู้แจ้งในพุทธปัญญาที่อยู่ในตัวเราซึ่งจะไม่ขึ้นกับเชื้อชาติเพศอาชีพหรือว่าวัฒนธรรม เพราะว่าธรรมชาติพุทธะเนี่ยจะมีอยู่ในชีวิตของเราทุกคน เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นเมื่อพลังชีวิตของจักรวาลนะครับได้ส่องแสงออกมา แล้วก็ด้วยการตื่นรู้ เราทุกคนก็จะสามารถเดินไปบนหนทางความสุข เราทุกคนนะครับมีความสามารถที่จะแสดงศักยภาพสูงสุด นั่นก็คือการร่วมสร้างวัฒนธรรมโลก เป็นวัฒนธรรมที่ผู้คนอยู่ร่วมกัน แล้วก็กลมเกลียวกัน ในวัดจีนแบบมหายานนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยจะมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือว่าเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตากรุณา อวโลกิเตศวรเนี่ยคือผู้ที่มองลงมาเบื้องล่าง โลกะก็คือมอง อีศวรก็คือผู้เป็นใหญ่ ในที่นี้อวโลกิเตศวรก็คือผู้เป็นใหญ่ที่มองลงมาอย่างเบื้องล่าง ก็คืออย่างโลกมนุษย์นะครับ คราวนี้ในจีนเนี่ย คำว่าสวนเนี่ยอาจจะเพี้ยนเป็นสอเสือ ซึ่งมันจะแปลว่าเสียง พอแปลเป็นจีนก็จะเท่ากับว่าเป็นกวนอิม หรือว่ากวนอิน กวนก็คือมอง ส่วนอินเนี่ยก็คือเสียง เพราะฉะนั้นกวนอินหรือว่ากวนอิมเนี่ยก็คือการมองมาที่เสียง ซึ่งในที่นี้ก็คือเสียงของเหล่ามนุษย์ที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อนนั่นเอง เวลาที่เราไปไหว้ส่วนใหญ่เรามักจะขอให้ท่านช่วยเหลือสิ่งที่เราเดือดร้อน ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ปกติมนุษย์ก็ต้องการที่พึ่งแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าวิธีที่จะได้บุญมากที่สุด แล้วก็ได้ธรรมะจากท่านมากที่สุด ก็คือเราขอให้ท่านคุ้มครองอย่างไร ก็ขอให้เราเนี่ยลองคุ้มครองผู้อื่นในแบบนั้นบ้าง เมื่อเราขอให้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ คุ้มครองเรา คือท่านได้ฟังเสียงเราได้ยินเสียงเราใช่ไหม ก็ลองฝึกให้เราได้ยินเสียงคนอื่นบ้าง เมื่อเราขอให้เรามีทรัพย์ จากท่าน ก็ลองฝึกที่จะให้ทรัพย์กับผู้อื่นดู คือวิถีของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองน้อมเอาวิถีของท่านมาใช้กับเรา ซึ่งถ้าทำแบบนี้ก็เหมือนกับเราเป็นลูกศิษย์ชั้นดีของท่านเพราะว่าถือเอาวิถีของท่านมาใช้ในวิถีของเรา แต่ว่าไปใช้กับผู้อื่น ส่วนพระมัญชูศรีพระโพธิสัตว์องค์นี้ กับพระมหาสธรรมปราบโพธิสัตว์องค์นี้เป็นตัวแทนของปัญญา ทั้งสององค์นี้เป็นสัญลักษณ์ให้เราตระหนักว่า เวลาที่เราจะมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเนี่ยจะต้องมีการปล่อยวางไปพร้อมๆกันด้วย ไม่อินน่ะมาก แต่ว่าเมื่อช่วยจนถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็เข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้สิ่งหนึ่งเป็นแบบนั้น สิ่งหนึ่งเป็นแบบนี้ มันจะช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น คือถ้าเป็นหลักของมหายานนะครับ พอเรากรุณาเนี่ยเขาให้เราสังเกต คือมีสติคอยรู้ด้วย แล้วพอคอยรู้เนี่ยมันจะเกิดการรู้3ระดับ ก็คือสัตตารมณ์ธรรมารมณ์ แล้วก็อนารมณ์กรุณา สัตตารมณ์กรุณาก็คือเป็นกรุณาที่ผูกข้องแวะกับสัตว์กับคนกับสิ่งต่างๆ ส่วนธรรมารมณ์กรุณานะครับเป็นกรุณาที่ไปผูกกับสภาวะธรรม สูงขึ้นไปอีกก็คืออนารมณ์กรุณาก็คือเป็นกรุณาที่ไม่ได้ผูกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นบันไดทำให้เราช่วยถอดถอนความเห็นผิดแล้วก็ถอดถอนความยึดถือในกายในใจในตัวตนบุคคลเราเขานะครับพอถอดถอนไปแล้วเนี่ยสภาวะภายในกับภายนอกจะไม่ต่างกัน เหมือนกับพุทธภาวะที่เป็นแสงสว่างภายในจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพุทธภาวะที่อยู่ภายนอก